อ้าวนี่นี่นี่ เออ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
นี่นั่ง นั่งลูกจิตนั่งเลย เอฟซี
ลูกพี่คอยยานลูกพี่คอยยานนะนี่พี่น้อง
ยายนางลูกจิตเอฟซีนะยายนางนะ ไปจับไม่ปังวางตรงนี้ทุกคนอยู่นี่สิเนี่ยดู
ใจ ยายให้ดูว่านี่มันแมงปอง
ยายนางไปห่อที่โน่นมา
เราอย่างเนาะ
ยายนางเป็นโรคจิตผมว่า โอเอฟซีนะดูอยู่
นี่นี่
เออมันเล่นมันกัดเจ็บนั่นน่ะ
เจ็บดิ
เออ
เอามาให้เจ้าเบิ่งหน่อย
เอามาให้เบิ่ง
เบิ้งก็เบิ้งใช่มันจะปล่อยใส่ผมอยู่
ทายาทอสูร
ยายนางธรรมดายายนางเลยผมเพิ่งรู้ยายนางธรรมดาสนิทยายนางสนิทเหรอ
นี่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 
ยายมาเบิ่ง
อ่ะลูกพี่
นะ
คอยเห็นเด็กหน่อยอยู่บ้านคอยเขาจับเขาจับหางเลยเด้
เอออันนี้ไม่เชื่อนี่ไม่นี่
ยายยายหาจับมัน
เออ
เขาจับหางแบบ
ตอดนั่นนะ
ก็ยานกันนะให้
จับนี่เลยเด้
ครับผม
เบิ่งเหรอไปใส่
โอ้ยยายนางครับยายโอเคครับรอ
เออ เอาเอามันเอามันไปทางใดละบาดนี่
สระน้ำไปแล้วก็ไผ่พุ่นน่ะ
เอาไปเขาป่าเขาดงผุนไป
เขาบ้าน
มันกะบ่ได้เฮ็ดหยังเฮานะอยู่ไผอยู่มันนะ
มันแม่เบิ่ง
ไม่อยู่แล้วมันตอดเลยนี่ดิ
มันไม่ต่อตอนเราได้ไงเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา
หางเพิ่นหั่นนะ
โน่นไปแล้วผุนไปแล้วได้ย่ายได้
เออไปเลยไปเลย
มันเข่าเฮือนเจ้าได้มันกัดลูกหมาเจ้าได้
เขาจะเอาไปหุ่นเขาก็
เจ้าเคี้ยเขาก็ไผ่ผุนเคี้ยวขาทั้งหลังผุน
ใช่แล้วไปใส่
ยายนาง
ฮันฮันนั่นน่ะ
บ้านหลังใหม่แล้ว
เออ
เจ้าจับได้อยู่บ่
จับด้วยพยานได้เองเลยใส่หรอ
ใส่เจ้าเอายังมาจังไดเมื่อกี้นี่
เพิ่นเอาใส่ผ้าแพรมาใส่มันอยู่ใส่
นี่ดิ
คุณจะเอาไปผุนแม่เขาไผ่ผุนให้แกเลย
ให้มันกัดอันนี้ก่อน
ต้องเร่งทำให้เสร็จวันนี้
เออเอาเขาเขาไผ่ผุนเด้
ฮะ
พยานมันเขาดี
คือบ่กัด
บ่กัดแล้วมันมันจะเอา
เด็กน้อยบ้านข่อยเขาจับแนวนี้จึ๊บอือจับหางกึกเลย
จับหางมันปึ๊บเลย อืม
อยู่บ้านข่อย
ก้นมันหาจอดเฮาเขาเคยเลย
อือ อือจับนี่เลยนี่
ให้มันจับผ้าแพร
ข่อยสิโซ่จับเบิ่งบ่นี่
จับโลดอะเจ้า
บ่ <laughs> เอามาผ่าผ่าเจ้าเออนี่นี่ข่อยมีแนวตะไคร่
เออเอาจับมันเขาเอาสวี
กู้กู้ภัยก่อน
พอไปพอแบท
นี่แม่อันนี้ไอ้นั่นมันใส่ได้ว่าเบิ่งกี่ละ
กู้ภัยกู้ภัย
แม่งฟังแล้วมาใส่ได้ระยะอันเดานะ
ยายนางลูกจิต
ไอ้แล้วเบิ่งนี่นี่
เออค่ะฮะ
แล้วห้องก่อกากขึ้นเลยนี่
มันตอดได้แมงอาหารใด
เออคนก็ว่า มันคือไม่งอดดีเลยเนาะ
ตัวไม่งอเลย
เออกายดับได้แมงอาหารใด
ได้ครับ
แต่ตัวน้อยมันเจ็บกว่าตัวนี้ตัวนี้มันเจ็บกว่าได้หรอวะ
แน่
โอ้ไก่
ยามตอดมาหน่อยก็เอาเขาหุ่น
ไป
เฮ้ยดูดิ
ไป
ไปไปอันไหนอีกเหรอ
นี่ดิ ไปนะบ้านนี้นะ
เขาป้าผมเอง
เออ
เป็นการทางของคนแล้วเบิ่งเฮือนนะ
เขาอยู่ของเขาเราก็อยู่ของเรา
แล้วก็เห็นผีอยู่เลย ว่าเบิ่งนำ
โน่นไป ต่างคนต่างอยู่
ยายนางลูกจิตยายนางผมเพิ่งรู้ลูกจิต
นะ
เป็นอะไรแล้วพี่มหา
ก็
ผมนอนอยู่ตรงนั้นดีๆ
กู้ภัย
ไปหอไม่ป้องที่มันมาปล่อยสิผม
<laughs> เขาไม่ได้ปล่อย
เมื่อกี้ ปล่อยยายนางทำอะไรนะต้องพิจารณาเจ้าเด้อ
บาเหตุชาแนล
เออไปปล่อยไม่ป้อง
จะไปเบิ่งหน้าแล้ว
เกิด เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เบิ้งเบิ้งก็ว่าอยู่ปล่อยใส่หน้าผมผมนอนอยู่เนี่ย
แต่บ่เคยเห็นบอกเลย
โอ้ไอ้
ลูกพี่คอยย่านไม่เงา
ผมรู้ยายนางเพชรตัวนี้นี่เอง
เออ
ค่อยกะย่านเด้อคอยย่านมัน
บ่
อ่ะมันก็ยากเลยเนาะ
ตอด
อย่าไปหาย่านตัวหน่อยก็เฮาตั้งเยอะ
เดี๋ยว อ่าเนี่ย
บ่หน่อยกะย่านเจ้าไปเล่นกับแมงแมลง
บ่
เออ
เด้อมันตอดตายดับ
โอเคโอเค
ต่อเลย
เด้อ
เอฟ ซี ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับ
เออ
สวัสดีครับ
ฝากด้วยครับผม